เผ็ดสะท้านใจ แฟนสาวพระเอกช่องดัง อวดหุ่นแซ่บๆในทูพีช งานนี้ไม้เรียวสั่น ไม่รู้ว่าหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์เห็นหรือยัง ว่าแฟนสาวกระปุก พัชรา ใจถึง ปล่อยภาพแซ่บริมหาดในทูพีชตัวน้อย พร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิรูปพระจันทร์เสี้ยว ด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตแห่แซว แห่ทักหนุ่มกระทิงเพียบ เผ็ดสะท้านใจขนาดนี้ ท่าทางจะมีไม้เรียวสั่น